รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบห้าเสนอรายการ
ข่าวดี๊ดี
กับพี่คำรณ
ตอนน้ำกระเทียมขิงสดดื่มดีเดินได้และกำลังก้าวไปอย่างมั่นคงแล้วที่อำเภอคลองหลวงคลองหนึ่งปทุมธานีนะ <laughs> จะบอกให้
ที่นี่อำเภอ
คลองหลวง
จังหวัด
ปทุมธานี
หนุ่มปทุมรักแท้ ไม่ขอเปลี่ยนแปลงรักแท้จากใจ
ที่นี่เราทำ
เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพดื่มดี เกิดเป็นคนต้องมีความคิดต้องมีงานทำจึงจะดำรงชีวิตอยู่ได้เชกเช่นเดียวกับเจ้านี้ที่คลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีเขาทำโรงงานเล็กๆในครัวเรือนเป็น เอส เอ็ม อี ขนาดย่อมผลิตน้ำกระเทียมขิงสดตราดื่มดีออกจำหน่าย
หัวคนเรานี่มีกี่หัว หัวคนเรานี่มีเก้าหัว
รับประกันคุณภาพครับ
เมื่อกี้เห็นล้างอยู่อะ
ครับครับทำความสะอาดอยู่ครับเพราะเพราะวัตถุดิบต้องผ่านผมครับเพราะผมเป็นคนทำวัตถุดิบครับ <laughs> ช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำ
ขณะนี้เป็นโอท็อปของชุมชนที่ได้รับการสนับสนุนจากอุตสาหกรรมและสาธารณสุขจังหวัดปทุมธานีให้ดำเนินการได้อย่างถูกต้องตามหลักสุขลักษณะ
ส่วนผสมหลักๆจะมีกระเทียมสดขิงสดมะนาวสด apple cider แกะกระเทียมปอกหีบน้ำขิงด้วยก็เหมือนกันมีน้ำผึ้งเราจะมีสองสูตรผสมน้ำผึ้งและไม่ผสมน้ำผึ้ง
มีที่ปรึกษาด้านการขออย.ให้ถูกต้องตามระเบียบ
ตายแน่คราวนี้ต้องตายแน่แน่ รอแร่เหมือนใจจะขาดเนื้อร้อนร้อน
ดูโดยภาพรวมนะครับดู layout ผลิตนะครับดูแผนผังก็คือมาช่วยในแง่ของของการเตรียมสถานที่ผลิตเพื่อเพื่อยื่นตรวจประเมิน ความพร้อมให้กับอย.ครับแล้วก็ครับช่วยช่วยช่วยดูในเอกสารด้วยนะครับ
กระเทียมขิงสดมะนาว apple cider ถือเป็นตำรับยาโบราณของไทยมาแต่ดึกดำบรรพ์รู้กันดีเครื่องดื่มสมุนไพรตัวนี้ช่วยกันช่วยแก้ความดันเบาหวานไขมันและเส้นเลือดตีบตันเป็นอย่างดีรวมถึงเสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย
กินกระเทียมเนี่ยดีนะกินขิงนี่ดีนะเพราะว่ามันมีฤทธิ์ร้อน ทีเนี้ยเราก็รวมมาเลยในหนึ่งขวด ขิงกระเทียมมะนาวและเราทำสดสดส่งทุกวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าสดสะอาดปลอดภัย
ผลประกอบการเบื้องต้นได้รับการตอบรับจากผู้บริโภคมากมายเพราะปัจจุบันความดันเบาหวานไขมันและปัญหาหลอดเลือดคนเราเป็นกันเยอะมาก
ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย ขอให้รวย
เราไม่ได้เป็นโรงงานใหญ่เราจะเน้นขายสดๆเลยทำวันนี้พรุ่งนี้ส่งทำวันนี้พรุ่งนี้ส่ง
อ่า
ตามออเดอร์เลยครับ
ถึงเราจะเป็น เอส เอ็ม อี เล็กๆแต่เรามั่นใจว่าเราทำสดสะอาดปลอดภัยผู้บริโภคกินเนี่ยเขามั่นใจแน่นอน
อาหารคือ
ยา
และยาก็คือ
อาหารดื่ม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 อะไรนะต้องดื่ม
ดื่มดี
อ่า
น้ำกระเทียมสดขิงสดดื่มดี
รูปลักษณ์อย่างนี้นะครับสั่งจองเข้ามาได้ที่เพจอะไรนะ
น้ำกระเทียมขิงดื่มดีค่ะ
ส
รุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าความคิดดีๆทำให้เกิดกิจการการจ้างงานเกิดผลิตผลผลิตภัณฑ์และเกิดเงินตามมาช่วยเสริมสภาพคล่องของชุมชนครับ
ฟ้า
รับรู้
ดิน
รับรู้ว่าเราทำแต่สิ่งดีๆโดยเฉพาะเครื่องดื่ม
ดี
ขอให้เครื่องดื่มดื่มดีจงเจริญพี่น้องชาวปทุมธานีจง
แข็งแรง
สาหกรรมเกษตรกรรมก้าวล้ำคู่กันเทคโนโลยีเฉิดฉันผู้คนนั้นขยันเหลือใจ บ้านเมืองก้าวหน้าปทุมของข้างามกว่าเมืองไหนเทคโนโลยีก้าวไกลผู้คนแจ่มใสมีใช้มีกิน
ข่าวดีๆกับพี่คำรณหว่างหวังศรียินดีด้วยกับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี รายย่อยของเครื่องดื่มดื่มดีที่จะส่งผลต่อสุขภาพของผู้บริโภคโดยรวมที่เกี่ยวข้องและตัวเจ้าของกิจการเองจากคลองหนึ่งคลองหลวงปทุมธานีนะ <laughs> จะบอกให้
บ้านเมืองก้าวหน้าปทุมของข้างามกว่าเมืองไหน เทคโนโลยีก้าวไกลผู้คนแจ่มใส